มาต่อกับรายงานพิเศษอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับประสบการณ์จากการได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมลิเวอร์พูลถือว่าเป็นแรงผลักดัน รวมทั้งเป็นพื้นฐานสำคัญให้กับเยาวชนไทยให้กลับไปพัฒนาความสามารถ พร้อมกับการเรียนรู้ทักษะการเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุข ติดตามจากคุณอินทัศน์เพชรประสมกูลมีรายงานมาจากประเทศอังกฤษค่ะ
ลูกยิงอันดุดันเป็นหนึ่งในรูปแบบการฝึกซ้อมของตัวแทนเยาวชนไทยกับโค้ชเยาวชนลิเวอร์พูลอย่างคริสโตเฟอร์ ออกวัตและเดวิด เคเนอร์ โดยมีร็อบบี้ ฟาวเลอร์ตำนานกองหน้าของทีมร่วมให้คำแนะนำที่ International Academy ของสโมสร ภายในเวลา สี่ วันเยาวชนไทยจะได้เรียนรู้ทักษะของการเล่นฟุตบอลกับทีมลิเวอร์พูลทั้งการรับส่งบอลที่รวดเร็วที่สำคัญลิเวอร์พูลยังเน้นย้ำให้เด็กไทยเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขครับ ความสนุกสนานเป็นหัวใจของการฝึกเยาวชนของลิเวอร์พูลก่อนจะเน้นให้เล่นเป็นทีมเวิร์กตามสไตล์เกมบุกแบบเครื่องจักรสีแดงซึ่งสร้างความประทับใจให้กับสองโรงเรียนตัวแทนจากไทยในโครงการเรดแชมเปี้ยน เริ่มจากนาถ่อนวิทยาแชมป์ภาคอีสานจากนครพนม และอัสสัมชัญศรีราชาเจ้าของแชมป์ประเทศไทยที่ต่างเดินทางมาประเทศอังกฤษเป็นครั้งแรกในชีวิต
ได้ฝึกประสบการณ์ฝึก basic ต่างๆครับ ฝึกแผนการรับแผนการรุกครับ
ยังไงบ้างเช่น
เช่น รุกสามคนต่อสอง พอเสียบอลก็รีบลงรีบกลับลงมารับครับ เล่นฟุตบอลให้สนุก
เอาไปประยุกต์ใช้ได้กับเด็กๆที่เราฝึกอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
เช่น
เรื่องรูปแบบต่างๆ แล้วก็เกมพวก small size game เกมสามสามสี่สี่ แล้วก็เรื่องการยิงประตู
หลังเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมเยาวชนไทยกลุ่มนี้จะได้สัมผัสประสบการณ์พิเศษในการชมเกมระหว่างลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์พบนิวคาสเซิลในวันจันทร์นี้เป็นการส่งท้ายก่อนกลับเมืองไทย อินทัศน์เพชรประสมกูลไทย พี บี เอส รายงานจากเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ
ต้องบอกว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะซึ่งน้องๆหลายๆคนที่เดินทางไปอบรมไปฝึกซ้อมกับสโมสรลิเวอร์พูลครั้งนี้บอกว่าอยากกลับมาแล้วก็อยากจะติดทีมชาติให้ได้นะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจตั้งแต่เป็นนักเตะเยาวชนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพร